กศน.ตำบลท่าสะบ้าขอนำเสนอข้อมูลกศน. ห้า ดี พรีเมียมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลท่าสะบ้าตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่ที่สอง ตำบลท่าสะบ้า อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง โดยมีครูกศน.ตำบลคือนายประสิทธิ์พูดเพราะ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูมีการพัฒนาตนเองในการพัฒนาการสอนที่มีคุณภาพ มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ตลอดจนมีการทำงานอย่างเป็นระบบ มีฐานข้อมูลระบบ ดี เอ็ม เอส เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและรายงานข้อมูลสารสนเทศเป็นปัจจุบัน นักศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นม.ต้น สามสิบสี่ คน ม.ปลาย ยี่สิบเจ็ด คน นักศึกษาเข้าสอบระดับชาติคิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาเข้าสอบประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดแปดแปด นักศึกษาจบการศึกษาคิดเป็นร้อยละร้อย ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลท่าสะบ้ามีอาคารอยู่ในสภาพที่มั่นคง และมีการปรับปรุงสภาพโดยรอบให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้และสะอาด ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ มีจุดเช็คอิน ตลอดจนสัญญาณอินเทอร์เน็ต ให้บริการเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายได้อย่างทันท่วงที ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบตามสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ ในทุกกิจกรรม มีการวางแผนการดำเนินงาน การปฏิบัติตามแผน ติดตามและรายงานผล โดยมีการนำสภาพปัญหาไปปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยการปฏิบัติที่ดีคือ การจัดการเรียนการสอนที่มีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้เรียนมีหลักคิด รู้จักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี ตลอดจนกิจกรรมส่งเสริมการเป็นจิตอาสาให้กับผู้เรียน ในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง มุ่งเน้นการส่งเสริมอาชีพ การสร้างรายได้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ การศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะการอ่านออนไลน์ผ่านสื่อต่างๆ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาและภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ และมีการทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆ ในการร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ โดยโครงการเด่นคือ การร่วมมือระหว่างกศนตำบลท่าสะบ้า และรปสตท่าสะบ้า ในการจัดโครงการหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง การบูรณาการความรู้กับปราชญ์และภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำงานร่วมกัน ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation นวัตกรรมได้มีการพัฒนาสื่อเทคโนโลยีช่วยสอน ผ่าน คิว อาร์ Code ทั้งวิชาหลักและวิชาเลือกเพื่อสร้างความน่าสนใจ และเหมาะสมกับสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ขอขอบคุณคณะกรรมคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอบคุณครับ